สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเอาปลาหมึกกุ้งและก็ใส่เต้าหู้ไข่ ไปดูกันเลยวัตถุดิบจะมีปลาหมึกกุ้งเต้าหู้ไข่ ใบกะเพรา กระเทียม พริก ซอสซีอิ๊วหรือว่าซอสปรุงรสธรรมดาถั่วเหลืองก็ได้นะคะ ซอสหอย พริกไทย และก็น้ำตาลค่ะพอกระทะแห้งแล้วให้ใส่น้ำมันลงไป
แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะถึงจะใส่
น้ำมันร้อนแล้วให้ใส่กระเทียมและพริกนะคะ พอได้กลิ่นหอมของกระเทียมแล้วให้ใส่ปลาหมึกและกุ้งลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าในปลาหมึกเนี่ยจะมีน้ำออกมาอยู่นะคะ ปลาหมึกและกุ้งเริ่มสุกแล้วให้ใส่ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ ประมาณสองช้อนพริกไทยป่น ตามชอบค่ะ ซอสหอย ประมาณสองช้อน และสุดท้ายใบกะเพราเสร็จแล้วจัดใส่จาน